ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตใหม่ในพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องผู้เชื่อใหม่ทุกคน ขอบคุณพระองค์ที่ทรงเรียกพวกเขาให้เข้ามาอยู่ภายใต้ร่มพระคุณของพระองค์ หนึ่งเธสะโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบเอ็ดได้กล่าวว่า เหตุฉะนั้นจงหนุนใจกัน และต่างคนต่างจงก่อกันขึ้นตามอย่างที่ท่านกำลังทำอยู่นั้น ในวันนี้ ลูกขออธิษฐานเผื่อ พี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่าน ขอให้เขามีใจหิวกระหายหาพระคำของพระเจ้า ปรารถนาที่จะเติบโตและจำเริญขึ้นในหนทางของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรที่เขาจะรักพระคำ รักในการอธิษฐาน รักในการนมัสการ และรักในการสามัคคีธรรมร่วมกับพี่น้องในความเชื่อ เพื่อที่เขาจะได้รับการหนุนจิตชูใจ ได้รับการสอนและการเตือนสติ ขอให้พวกเขามีความอดทนในการดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ทุกวัน ไม่อ่อนระอาใจหรือถอดใจกับปัญหาหรืออุปสรรคที่เข้ามา ขอให้เขาพึ่งพาและวางใจในพระองค์ทุกเรื่อง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน